สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็มาคุยกันต่อเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าวของอีหล่าเฮาล่ะครับพี่น้องก็ผมก็บ่มีหยังหรอกครับพี่น้องผมก็มีแต่สิเว้าเรื่องเล่าวของอีหล่าแต่ละมื้อที่ผมเบิ่งคลิปที่ผมบ่ได้ไปหาเนาะถ้าผมไปหาผมก็สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแต่มื้อนี้ผมก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะก็เลยผมก็ได้ไปเบิ่งคลิปไลฟ์สดเอ้ยเบิ่งคลิปที่ถ่ายเป็นคลิปเอ้ยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอีหล่านะครับพี่น้องเนาะก็เอาง่ายๆมื้อนี้อีหล่าเฮาก็ไป โชว์ของ เป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อยเนาะเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อย เป็นภาคอีสานของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นพรีเซนเตอร์ของภาคอีสานก็ได้ไปเล่นอยู่ที่โคราช อยู่ที่โคราชเนาะพี่น้องเนาะระหว่างที่อีหล่าไปนะก็ เบิ่งแรกๆนะเนาะพี่น้องเนาะผมเบิ่งแรกๆผมก็นึกว่าคนบ่ค่อยหลายส่ำใดมั้งเพราะว่ามันงานมัน บ่ใหญ่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ที่ใดๆครับพี่น้อง ทุกคนอยากมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ถึงสิน้อยสิใหญ่คนก็อยากมา กลายเป็นว่า อีหล่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อยเนี่ย มันสุดยอดแล้วครับพี่น้อง มันสุดยอดแล้วเพราะหยังครับพี่น้อง ได้อีหล่าไปตรงใดไปอีหล่าไป แสดงตรงใดของเถ้าแก่น้อย ทุกคนก็สิมาหาสิมาสนับสนุนสิมาซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยสิมาเบิงมากินก็ เอาง่ายๆก็คือเป็นเพราะอีหล่าครับพี่น้องเป็นเพราะอีหล่าทุกคนถึงมาครับพี่น้องเพราะเป็นหยังผมถึงบอกจังซั่น สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะมันมีมาดนนะครับพี่น้องแต่คนเฮาก็บ่ค่อยได้กิน เอาง่ายๆเห็นอยู่ครับแต่ว่ามันแพงก็บ่กินครับพี่น้องแต่พออีหล่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ สาหร่ายเถ้าแก่น้อย มาเป็นพรีเซนเตอร์ปั๊บเนาะ ทุกคนภาคอีสาน หันมาสนใจครับพี่น้องหันมาสนใจกินสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนี่แหละครับพี่น้องเพราะไผครับเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกคนเลยได้หันมากินได้หันมาเชียร์ได้หันมาเบิง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้อง พออีหล่าไปปั๊บเนี่ย FC เนี่ยต้องมาครับพี่น้อง แม้แต่ FC อยู่ในกรุงเทพพ่อแม่อยู่ในกรุงเทพก็ยังขับรถไปครับพี่น้อง ไปหยังเพราะไปสนับสนุนอีหล่าใน สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับพี่น้องก็อีหล่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วทุกคนก็ไปสนับสนุนอีหล่าและแต่คนแถวนั้นที่อยู่แถวนั้นก็ FC แถวนั้นก็มาหาอีหล่ามาสนับสนุนอีหล่ามาคอยอยากให้อีหล่าดังอยากให้อีหล่าได้เป็นพรีเซนเตอร์หลายๆหลายๆรายการหลายๆยี่ห้อทุกคนก็เลย มาสนับสนุนมาเชียร์มาเบิงอีหล่านั่นแหละครับพี่น้องเป็นจังไดครับพี่น้องมื้อเนี่ยเป็นจังไดครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นแน่ครับพี่น้องเกิดหยังขึ้นแน่ระหว่างที่อีหล่าออกมาเทื่อแรกแค่นั้นล่ะพี่น้องฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน แค่นั้นล่ะครับพี่น้อง FC ตบมือให้ ผมก็นึกว่าน้อยๆครับพี่น้อง พอกล้องส่องไปรอบๆนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง เต็มแล้ว <laughs> พื้นที่นะเต็มแล้วครับพี่น้อง คือมันเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง แค่คิดว่า ผมก็คิดว่าคือสิบ่เท่าใดดอก ไอ้ก็อาจสิฮู้อยู่ว่าต้องการมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแต่บ่ได้คิดได้ละว่าหลายขนาดนี้ครับพี่น้อง เป็นหยังว่าทอกับวงใหญ่ล่ะครับพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นบรรยากาศนะทอกับวงใหญ่เลยครับพี่น้อง ทอกับอีหล่าขึ้นวงใหญ่เลยครับพี่น้อง เป็นหยังจึงบอกทอเท่านั้น เพราะอีหล่าครับพี่น้อง เพราะคำว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งแค่นั้นแหละครับ ทุกคนก็มาครับพี่น้อง ทุกคนก็มาหาอีหล่า อยากถ่ายรูป อยากมาเบิงว่าตัวน้อยๆคือน่าฮักแท้คือเสียงดีแท้ นี่แหละครับพี่น้อง ทุกคนก็อยากมาเบิงบรรยากาศนำว่าเวลาอีหล่าน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง อีหล่าเก่งขึ้นหลายครับพี่น้อง เว้าเก่งขึ้น พออีหล่ามารายการน้อยๆจังซี่ล่ะ เบิ่งแล้วรู้สึกเลยว่าอีหล่าน่ะเว้าเก่งดีกว่าเก่า แบบว่าเว้าเก่งกว่าเก่าอะครับพี่น้อง มันบ่คือแต่ก่อน ก็เพราะว่าหยังเพราะว่าหยังครับพี่น้อง เพราะอีหล่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆ คือกับผมเนี่ยแหละครับพี่น้อง แต่ก่อนผมก็เว้าบ่เป็นเนาะซุมื้อนี้ผมก็พัฒนาเจ้าของเว้าเจ้าของว่าสิเฮาเว้าแบบใด หาวิธีแบบใดที่สิได้ให้มันไปได้ที่ให้มันโอเคได้จังซี่เนาะพี่น้อง ก็แบบนี้แหละครับ คือกันล่ะครับ อีหล่าก็คือกันล่ะครับ เวลาอีหล่าขึ้นฮ้องเพลงนี่ อีหล่าก็สิเฮ็ดจั่งใดคนที่สิสนใจ คนที่สิมานั่น อีหล่าพัฒนาพัฒนาเรื่อยๆ แต่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง FC มาขอถ่ายรูปครับพี่น้อง มาขอถ่ายรูป พออีหล่าแสดงลงมาแค่นั้นล่ะครับพี่น้อง คนก็มาขอถ่าย แต่ก็ขอโทษขออภัย FC นำนะครับพี่น้อง ช่วงอีหล่าลงมาก็อยากให้อีหล่าพักกันล่ะ บางคนก็เลย แบบเขาก็เลยกันๆไว้หน่อยนึง ก็คือมีช่วงสุดท้ายนะครับพี่น้อง อีหล่ากลับนั่นแหละครับพี่น้อง คนมาเข้าแถวยาวเหยียดหลายครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแล้วเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนี่ยที่ผมเอาคลิปบางส่วนมาเบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง บรรยากาศมันสุดยอด สุดยอดของ FC สุดยอดของพ่อพ่อแม่แม่ที่มาหาอีหล่า ที่มาติดตามเบิ่งอีหล่า นี่แหละครับอีหล่า อีหล่าก็เต็มที่กับ FC ครับพี่น้อง เต็มที่กับพ่อพ่อแม่แม่ที่ทายทอใดอีหล่าเต็มที่เลยครับให้ทายเต็มที่เลยบ่มีปฏิเสธบ่มีวาสิพาวให้ FC ทายให้แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง แต่ก็ทุกคนก็คือเก่าครับพี่น้องอีหยังรางวัลเอารางวัลมาให้อีหล่า เอาเงินเอาหยังมาให้อีหล่า ที่จริงแล้วบ่ให้อีหล่าก็บ่ได้ว่าหยังครับ แต่ทุกคนอยากให้10 บาท 20 บาท ทุกคนอยากให้ เพราะหยัง ก็ความฮักนั่นล่ะครับพี่น้อง ความฮัก FC ที่มีต่ออีหล่านะครับพี่น้อง ความฮักความแพงที่มีต่ออีหล่า ที่ได้ติดตามอีหล่ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มันแค่เห็นเนี่ยนะมันก็มีความสุขครับพี่น้อง แค่เห็นอีหล่าก็มีความสุขแล้ว บ่ต้องคิดหยังหลายครับ คือผมเนี่ยครับพี่น้อง ผมนี่ไปเนี่ยผมเห็นอีหล่าถึงผมสิบ่ได้ถ่ายรูปผมก็แนมเห็นอีหล่าเห็นอีหล่าแนมเห็นผม ผมก็ดีใจแล้วครับพี่น้องว่าอีหล่าเห็นแล้วว่าผมไป ผมก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง ถึงผมสิบ่มีเงินให้แต่ผมก็ไปด้วยใจ เวลาวันไหนที่ไกลที่มาไกลๆที่ผมมีโอกาสได้ไป ผมก็ไป เป็นหยังผมถึงบ่ค่อยได้ไป ก็เรื่องเดียวครับพี่น้องเว้าตรงๆเลย เรื่องเงินครับพี่น้อง เรื่องเงิน เพราะหยังผมก็ต้องดูแลลูกสองคนครับพี่น้อง ดูแลลูกสองคนก็ เอิ้นง่ายๆที่เคยเว้าไว้ว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวนั่นแหละครับพี่น้องเนาะต้องดูแลลูกสองคนก็เลยมันกลายว่าเรื่องเงินเรื่องทองมันก็เลยลำบากแน่ครับพี่น้องก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาก็ติดตามเบิ่งอีหล่าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมครับ มาติดตามซอยเบิ่งผมแน่ครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel สัปเหร่อ ป๋องๆซอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งกดแย่งนำกัน เพื่อสิได้มีโอกาสได้ไปกับอีหล่ามื้อนั้นอาจสิมีเงินมีทอง อาจสิได้ไปกับอีหล่าไปหาอีหล่าเรื่อยๆเรื่อยๆติดตามอีหล่าไปมื้อนี้อาจสิบ่มีโอกาสได้ไปถึงขนาดแต่สุทุหม่อง แต่ก็พยายามอีหล่ามากรุงเทพมื้อใดจังใดก็พยายามสิไปหาอีหล่าให้ได้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาเบิ่งมาแย่งมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ